สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แพน Love Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ oracle นะ วันนี้แพนจะมาทำ random นะคะ ในคอนเทนต์ที่ว่า วันที่ 8 เดือน 8 นะคะ ดาวย้าย <laughs> คุณจะมีข่าวดีด้านใดเข้ามาบ้างนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้าง ใบแรก ตัวคุณ อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดื้อหน่อยนะคะ บางครั้งก็เอาแต่ใจ ถ้าอะไรอยากได้ ไม่ได้ดังใจ ถ้าเป็นสมัยเด็กๆก็ลงไปฉันดิ้นฉันงออะไรอย่างเงี้ย ไม่ยอมไม่ยอมจะต้องเอาให้ได้ ค่อนข้างใจร้อนเอาแต่ใจด้วยนะ แล้วอะไรอีก แต่ตอนนี้ตัวคุณมีพลังงานที่น่ารักเริ่มเข้าใจคนมากขึ้น รู้จักว่าอะไรรอได้อะไรรอไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือมีความใจเย็นมากขึ้น คุณจะมีข่าวดีอะไร จะมีใครบางคนนะคะ เขาติดต่อสื่อสารมาหาคุณ อาจจะเป็นคนในใจ คนที่คุณรอคอยว่าเมื่อไหร่เขาจะมาหา เขาอาจจะมีการติดต่อมาก่อนล่วงหน้านะคะ การพูดการจา กับคุณว่านัดกัน อาจจะไปเที่ยวกันหรืออะไรอย่างเงี้ย แพลนน่ะ คุยกันไว้ก่อน แล้วถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาผลการเรียนกำลังดีเลยนะเนี่ย มีโอกาสได้เรียนจบภายในปีนี้ ถ้าเป็นคนทำงาน จะได้รับการโปรโมท การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือผลงานน่ะ ที่ไปเสนอใครไว้อ่ะ โปรเจกต์ใหม่ๆอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ รอการเซ็นอนุมัติ คุณจะได้รับการอนุมัติ เพราะคุณเป็นคนเก่งและคุณเป็นคนที่มีความสามารถผลงานของคุณอ่ะ มันเป็นอะไรที่ถูกตาถูกใจเขาด้วยคุณภาพของตัวคุณของคุณเองนะคะ อาจจะได้ข่าวคราวเกี่ยวกับการยื่นเรื่อง ขอรถหรือเปล่า ไปซื้อรถหรือเปล่า หรือมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศอันเนี้ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางบกทางน้ำทางเรือทางอากาศ หมายถึงการได้ไปเที่ยวอ่ะ มีโอกาสนะคะ หรือจะเป็นข่าวสารจากคนไกลก็ได้นะ คนที่เขาชอบ control คุณอ่ะ อยากให้ทุกอย่างเป็นไปแบบเขา แต่คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ทำตามใคร แต่เขาจะกลับมาทำตามคุณ โอ้ยใบนี้มาจ้า ไม่กดไม่ได้แล้ว เงินค่ะ เงินเป็นปึก ปึกเนี้ย เป็นล้าน เป็นแสน เป็นล้าน คุณมีโอกาสที่จะได้จับบินมาแล้วนะ หรืออาจจะเป็นโอกาสดีๆของคุณ ตึกสูงๆ ซื้อคอนโดได้ ซื้อที่อยู่อาศัยได้ เก็บเป็นเงินก้อนก็ได้ อันนี้อย่าไปคิดมาก ใครที่คิดไม่ดีกับคุณ เขาจะแพ้ภัยไปเอง ไม่สามารถทำอะไรได้ ปืนไม่มีกระสุน มันจะย้อนเข้า